สวัสดียามเช้าค่ะ กำลังจะไป อิกาไปห้าง เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง เย็นสบายฝนตก สดชื่น ใครอยู่ห้างมันอยู่ไกล อยู่ไกลแถวบ้านแม่ต่ายบ่ต้องไปไกล มันก็มีแทบทุกอย่างล่ะแถวนี้ มีกับคงกับข้าวอิหยังจั่งซี้ล่ะ เราไปไสมาไสง่าย มีโรงบาล มีอนามัย มีร้านยาอิหยังจั่งซี้ เดินเอาก็ถึงไม่ต้องไปไกลมาก มันสะดวกสบาย สำหรับ family สำหรับซุคนล่ะจ้ะ สำหรับ family สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ สะดวก ใกล้สถานีรถเมล์อิหยังพร้อมจั่งซี้
Här, här.
เก็บแอปเปิ้ล โอ้ยเหี่ย
Nej, inte den vägen. Nej, det här. Det här också. Nej, den hela sidan. Men, och min fru. Jag kan inte hålla.
สวัสดีค่ะ
Kan.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ตอนเช้าออกไปซื้อผลไม้กับเด็กๆ แล้วก็เอาทางเปิดอยู่ไหนนี่ ซื้ออะไรมาบ้าง
Taco.
ซื้อ
Taco tar vi.
อืม ซื้อคอร์นเฟลกเป็น Cheerios มาจ้ะ
Och jag gillar Cheerios.
Smörgåsbarn.
แล้วก็ smörgåsrån
Ja, och jag gillar Cheerios.
อ๋อแล้วก็คุกกี้
Cookie.
ส่วนอันนี้ไปเก็บมาค่ะ เก็บ
Apple.
เก็บตอนกลับบ้าน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแอปเปิล
Apple.
ก็ซื้อน้ำซ่ามาจ้ะน้ำซ่า
En klubba.
รสมะนาว ซิ
Är det en klubba?
ไหนได้ citronte
Ja. Jag har citronte.
Ska du ha den?
Ja, mamma ska dricka lite te.
Får jag hjälpa dig?
Ja, ska se.
Åh!
Nu har den där.
ในนี้ก็จะมียี่สิบถุง
Vänta, jag ska inte bara en fe.
Men du behöver inget te.
Okej.
<clears throat> น้ำร้อน Så kan du lägga där i till mamma.
Ja.
Jag vill också göra det, mamma.
Mm, kan du göra det nästa gång. Tack så mycket. Ja, jag låter den dra lite. Jättebra. Så. Tack, เก่งจังเลยลูก
Och mjölk!
Och mjölk.
Men mamma.
โอ้ย เป่าเป๋นะ ซื้อกล้วยมาค่ะ นี่โลละยี่ยี่สิบสาม อัน นี้
Vad kan det vara?
Bananas.
นี่สิบเก้าโครนค่ะ นี่แปดร้อยกรัม
Ja. Ja.
แปดร้อยกรัมสิบเก้าโครน Och där då? Vad har vi här inne? Vad har vi här inne?
En gul!
Sötmelon!
เศษเมลูแล้วก็ซื้อแตงไทยมา ด้วย
Som där lilla jag.
Ja.
Jag också.
Den är jättemjuk.
Honungsmelon.
Mm.
อันนี้โลละยี่สิบ
Jag, jag,
อันนี้ก็หนึ่งกิโลพอดีค่ะ
jag gillar honungsmelon.
Ja.
Finns det?
ผลไม้สีเหลือง แล้วก็นม เดี๋ยวจะเอานมไปไว้
Ska vi fika?
En lilla fika.
Leon har lite kaka.
Ja.
Ja.
Yummy!
ลมแรงข้างนอก
Yummy.
Det blåser mycket ute.
Det är gott. Ja.
Ja.
Varsågod, ta en.
Mm, den här.
Varsågod, ta en.
Mm.
Ja.
Och jättegott är den.
Ja, vad bra.
Vill du smaka?
<laughs> นี่น่าถามท่านผู้ชมอยากชิมด้วยไหม
Vill du smaka?
นายวินก็ถามท่านผู้ชมอยากชิมด้วยไหม
Eller vill du dricka?
Eller vill du dricka?
แอปเปิ้ลค่ะ เก็บแอปเปิ้ลมา
Äpple!
Ja, äpple.
ต้นนี้ไม่มีแมลงเลย ไม่เห็นแมง แมงนอนเนียง หรือว่ายังไม่มีตอนนี้ Jag ska se. Visaท่านผู้ชม
Men de är lite sura.
Mm, jag tror inte att de är det.
Den växer.
แอปเปิ้ลไปเก็บมาค่ะ
Den växer och växer.
อ๋อ มามาจะเอาไปล้างหนึ่งลูกคำโทดำ Får det bara komma förbi.
Ja.
เอานมไปเก็บน้ำค่ะซิมก่อนลูกหนึ่งเนาะเปิ้ล
It's apple.
เนาะเปรี้ยวฝาดฝาดมอกะ
Nej.
ไหมมอกะ
Nej.
Är det
Lite syrligt.
Sur.
Mm. Lite syrligt, ja.
Ja, som citron.
Mm. อร่อย อืมเปรี้ยวอร่อย
Mer.
อืมอืม
Sex.
อืมเอ้ยเดี๋ยวรั่วใส่ลมแรงมาก เมื่อคืนฝนตกค่ะอืม Tack ลูก
Jag gillar sån här kakor.
อืมได้bra.
Åh, tack.
Spara de där.
Okej.
เก็บไว้ นี่เป็นรส white chocolate แล้วก็มี ทราน ทรอนแบร์ แครนเบอรี่
Nej, det är jordgubb.
Ja. อืมนี่อ๋อ Och syrliga tranbär står det.
Mm.
อืมมีแครนเบอรี่ด้วย
Ser du den här jordgubb?
Och ser du den här?
อ๋อ
Uh, vad heter det där?
Jordgubb.
Tranbär.
Kan du smaka den här tranbär?
อืม
Gillar du?
Gott.
Ja, bra.
อืม จะ say goodbye ไหมโอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบายค่ะ
Hej då. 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 Åh, jättefin blomma som du har, mamma.
Ja, det är den fina.
Ja.
Ja.
Och de här rosa också.
Ja, de där också. Jaha. De fina de där. Vilken färg är de där då?
Rosa.
Ja.
Och den här är lila.
Jaha.
Och den där är vita.
Ja.
Fina.
บรรยากาศข้างนอก ฝนกำลังจะตกมาอีกหรือเปล่า นี่ยังไม่รู้
Du.
แต่ลม ลม ลมพัดแรงอยู่จ้าพี่น้อง
Det regnar.
Ja, det, jag tror det kommer bli regn. Det ska vara bra med lite regn. Eller hur?
Mm.
อ๋อ ถามลีน่าว่าถ้าฝนตกจะดีไหม ดี อืม โอเค ยังไงค่อยเจอกันใหม่นะคะท่านผู้ชม
Hej då, jag älskar min mamma.
อ๋อลีน่าบอกว่าเดี๋ยวค่อยเจอกัน หนูรักแม่หนูค่ะ
Bye bye.
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม แล้วค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีค่ะ